หาก Honda Nice คือตำนาน 4 จังหวะ Honda Nova S ก็คือราชาแห่งรถครอบครัวกึ่งสปอร์ต 2 จังหวะ ที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการรถจักรยานยนต์ไทย ในช่วงปี พศ 2530 เป็นต้นมาครับ นี่คือสรุปข้อมูลของเจ้าตำนานรุ่นนี้ครับ ประวัติและความเป็นมา Honda Nova S เปิดตัวครั้งแรกในปี พศ 2531 1988 ในฐานะรถตระกูล Nova รุ่นแรก ซึ่งเป็นการนำนวัตกรรมรถสปอร์ต มาใส่ในรถทรงกระเทย โมเปดเพื่อสู้กับคู่แข่งอย่าง Suzuki Akira และ Yamaha Bell ในสมัยนั้น ยุคบุกเบิก Nova S มาพร้อมเครื่องยนต์ 110 cc และเกียร์ 4 สปีด ซึ่งได้รับความนิยมถล่มทลาย จน Honda ต้องออกรุ่นย่อยตามมามากมาย การพัฒนาหลังจากรุ่น S ก็มี Nova R ดิสเบรกหน้า Nova RS ดิสเบรกหน้าหลัง เกียร์ 5 สปีด ไปจนถึง Nova RS Super และตัวท็อปอย่าง Nova Dash 125 ในเวลาต่อมาครับ ข้อมูลทางเทคนิค Technical Specs หัวใจสำคัญของ Nova S คือความแรงแบบฉบับ 2 จังหวะที่เร่งติดมือมาก เครื่องยนต์ 2 จังหวะ สูบเดี่ยว วางเอียง 40 องศา ความจุกระบอกสูบ 105 ซีซี ระบบระบายความร้อน ระบายความร้อนด้วยอากาศ ระบบเกียร์ เกียร์วน 4 ระดับ N 1 2 3 4 ระบบจ่ายเชื้อเพลิง คาร์บูเรเตอร์ เอกลักษณ์ มีถังน้ำมันออโต้ลูป 2 ที แยกต่างหาก ไม่ต้องผสมถังเอง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน เฉลี่ยประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อลิตร ข้อสังเกต เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ จะกินน้ำมันกว่ารถ 4 จังหวะในปัจจุบันพอสมควร และยังมีค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันเครื่อง 2 ทีออโต้ลูปเพิ่มขึ้นมาด้วย ความเร็วสูงสุด Top Speed ความเร็วหน้าไมล์ประมาณ 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยน้ำหนักตัวที่เบามากประมาณ 90 กิโลกรัม ทำให้ Nova S มีอัตราเร่งต้นที่จัดจ้าน และทำความเร็วปลายได้สูงกว่ารถ 110 ซีซียุคใหม่หลายรุ่นครับ ข้อดีและข้อเสีย ข้อดี อัตราเร่งจี๊ดจ๊าด บิดเป็นมาตามสไตล์เครื่อง 2 จังหวะ ข้อเสีย มลพิษ ควันขาวเยอะและเสียงดัง ตามมาตรฐานยุคเก่า น้ำหนักเบามาก คล่องตัวสูงมาก มุดง่าย ควบคุมง่าย ความปลอดภัย ระบบเบรกดรัมเบรกในรุ่น S ไม่ค่อยอยู่ถ้าขี่เร็ว ซ่อมบำรุงง่าย โครงสร้างเครื่องยนต์ไม่ซับซ้อน อะไหล่เยอะ กินน้ำมัน ทั้งน้ำมันเบนซิน และต้องคอยเติม 2 ทีตลอด ของแต่งเพียบ เป็นรถขวัญใจสายแต่งมาทุกยุคสมัย ความนิ่ง ตัวรถเบาและยางแคบ ทำให้หวิวมากเมื่อขี่เร็วหรือเจอลมแรง เกร็ดน่ารู้สำหรับนักสะสม ในปัจจุบัน Honda Nova S กลายเป็นรถเรโทรที่น่าเก็บสะสม โดยเฉพาะสภาพเดิมๆ ครบๆ ราคาอาจจะสูงกว่าตอนเปิดตัวเสียอีก จุดที่ต้องระวังคือถังน้ำมันที่มักจะผุตามกาลเวลา และระบบปั๊ม2ทีที่ถ้าเสียเครื่องจะพังทันทีครับ